สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอยินดีต้อนรับเข้าสู่วันต่อวันด้วยพระคำ เพื่อนำพระวจนะของพระเจ้า เสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้ได้เติบโตขึ้น ในทางของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอนำพระธรรมยอห์นบทที่สิบแปดข้อที่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด พระธรรมยอห์นบทที่สิบแปด ข้อที่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด แต่พระธรรมตอนนี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันโดยให้หัวข้อว่า ให้ทุกสิ่งสำเร็จตามพระวจนะ ให้ทุกสิ่งสำเร็จตามพระวจนะ เขียนก็คือยอห์นที่เป็นสาวกของพระองค์ ต้องการอยากจะสื่อให้กับผู้อ่านได้เข้าใจและได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมาในโลกนี้ในฐานะของพระบุตรของพระองค์พระองค์ทรงกระทำตามพระดำรัสของพระบิดา จนกระทั่งสู่ความตายที่กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อจะหนุนใจและให้ผู้อ่านณเวลานั้นได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ในหัวข้อที่บอกว่าให้ทุกสิ่งได้สำเร็จตามพระวจนะ สิ่งที่ยอห์นที่ต้องการ กำลังจะสื่อให้ผู้อ่านในเวลานั้น ได้ให้เขาได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าสิ่งที่พระเยซูได้ทรงตรัสล่วงหน้าก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับที่ คายาฟาสได้พูดว่า ต้องให้คนคนหนึ่งได้แต่ตายแทน พลเมืองทั้งเมืองสิบเอ็ดข้อที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบนะครับ และเมื่อจะเป็นเกี่ยวข้องกับการปฏิเสธของสาวกของพระองค์ก็คือเปโตร ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับยอห์นกำลังนำเสนอให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านั้น จะสำเร็จอย่างแน่นอน งั้นเราดูสิ่งแรกด้วยกันนะครับสิ่งแรกที่จะสำเร็จได้ก็คือว่า คำพยากรณ์ ถึงเรื่องว่าคนหนึ่งจะต้องตายแทนเพื่อคนทั้งชาติ เป็นเหมือนกับคำพยากรณ์หรือคำพูดของที่คายาฟาสได้พูด เป็นในถึงฝ่ายจิตวิญญาณว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเป็นตัวแทนของชนชาติของพระองค์ที่จะยอมตายเพื่อจะนำการคืนดีกับพระเจ้า มาสู่ คนบาปอย่างเราทั้งหลาย นี่เป็นความจริงที่ได้เกิดขึ้นเมื่อพระองค์จะต้อง เข้าสู่การตัดสินโดยสภาของศาสนา อย่างไม่ อย่างอยุติธรรมอย่างไม่ถูกต้อง เริ่มต้นจากการที่ไปหาอานาถนะครับที่เป็นพ่อตาของมหาปุโรหิต ในเวลานั้น ในปีนั้น นะครับยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ได้พูดถึงการประชุมหารือปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร กับคนที่ชื่อว่าเยซูชาวนาซาเรตดี กลุ่มคนเหล่านี้ที่เป็นพวกเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้นำศาสนาตั้งใจว่าเขาจะจัดการ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไรเขาคิดปองร้ายนะครับตั้งใจที่จะหาทางที่จะฆ่าพระองค์เพราะว่าด้วยจากความเคารพนับถือของผู้คนที่ไปติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยหมายสำคัญต่างๆและด้วยความหวาดกลัวว่าเมื่อเกิดการ ชักจูงและมีคนมากมายไปติดตามพระเยซู อาณาจักรโรมันเขาจะทำอย่างไรต่อ พระวิหารหรือในระบบของศาสนายิวในเวลานั้นด้วยความวิตกกังวลหลายอย่างแต่ว่าและด้วยความ เกลียดชังด้วยความ การสูญเสียอำนาจที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะครับการวางแผนเพื่อจะทำลายพระเยซู จึง เป็น ที่มาของคำพูดของคนที่ชื่อ คายาฟาส ที่เป็น มหาปุโรหิต นะครับในปีนั้น ที่รัฐบาลโรมันได้แต่งตั้งขึ้นมา เขาได้พูดว่า ให้คนหนึ่งได้ตายแทนเพื่อคน ทั้งชาติหรือตายเพื่อคน ทั้งเมือง พระเยซูผู้เดียวที่สามารถ ตายเพื่อชดใช้บาปเพื่อคนทั้งหลายได้ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของฝ่ายจิตวิญญาณ พระเยซูผู้เดียวที่สามารถชดใช้ความผิดบาปของคนทั้งหลายได้ และเป็นการกระทำครั้งเดียวที่ครบถ้วนครบบริบูรณ์ด้วยการเสียสละของพระองค์ ที่พระองค์ ที่เป็นบุตรพระเจ้า คนเดียว พระองค์ทรงกระทำครั้งเดียว และเป็นการกระทำที่ครบถ้วน ดังนั้นเราจึงเห็นว่าคำพยากรณ์นะครับที่เป็น เหมือนสิ่งที่จะพูดถึงในอนาคตว่าพระเยซูจะเป็นเหมือนกับตัวแทน ผ่านทางคำพูดของคายาฟาส นั้นจะสำเร็จ และเป็นจริง สิ่งที่สองก็คือว่าการปฏิเสธของสาวกของพระองค์ ก็คือเปโตร การปฏิเสธ พระเยซูโดยเปโตรที่เป็นสาวกที่พระองค์ทรงรักและเป็นสาวกที่อยู่ใกล้ชิดพระเยซูนั้น ได้ถูกบันทึกไว้ในยอห์นบทที่สิบสามข้อที่สามสิบแปด พระเยซูได้ตรัสกับ เปโตรนะครับบอกว่าท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง นี่เป็นคำพูดของพระเยซูที่คุยกับเปโตร พระเยซูได้ถามเปโตรว่าเปโตร ท่านจะสละชีวิตของเปโตรเนี่ยเพื่อเราหรือ และพระเยซูได้บอกว่าเราบอกความจริงหรือว่าเราจะบอก ความจริงให้ว่า เปโตรนี่แหละจะปฏิเสธ เราถึงสามครั้ง ก่อนก่อนที่ไก่จะขันเนี่ย เขาจะปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง ยอห์นตั้งใจที่จะเขียนให้ผู้อ่านได้เข้าใจว่าสิ่งที่พระเยซูพูดนั้น จะเป็นจริง จะเกิดขึ้น เสมอ แน่นอนครับเมื่อเราคิดถึงในส่วนของเปโตรเขาก็มีความเป็นคนมีความเป็นมนุษย์เหมือนกับเราทั้งหลาย เมื่อเขาอยู่ในสภาวะแห่งความหวาดกลัวความวิตกกังวลกลัวว่าคนนั้นจะทำร้ายไหมหรือว่า ในลักษณะการป้องกันตัวเองก็ปฏิเสธ ที่จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่รู้จักกับพระเยซูเขาไม่ใช่คนที่อยู่ด้วยกับพระองค์ในส่วนนั้นเขาไม่ใช่คนที่ติดตามพระองค์ผมไม่รู้จักพระเยซูเขาปฏิเสธพระองค์อย่างนั้น นั่นคือความในความอ่อนแอของของมนุษย์เรา แต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่าความอ่อนแอสิ่งที่ยอห์นผู้เขียนกำลังนำเสนอให้เราได้เห็นก็คือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นตามคำพูดพระเยซูได้พูดก่อนหน้านั้นในบทที่สิบสามตอนนี้มาถึงบทที่สิบแปดเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นจริงจะเกิดขึ้นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ดังนั้น ยอห์นกำลังจะบอกว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามจะสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าเสมอตามที่พระเยซูทรงตรัสไว้เสมอ ดังนั้นตอนนี้เราจึงพบว่าทุกสิ่งจะสำเร็จ ตามพระวจนะ หรือตามที่พระเยซูทรงบอกไว้ทุกอย่างจะสำเร็จ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อคนที่อ่านคนที่รับจดหมายของยอห์นณเวลานั้นเขาจะเชื่อในพระองค์และรู้ว่าพระองค์ทรงเป็น บุตรของพระเจ้าเขาจะเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงใช้ พระองค์มา พระบิดาผู้ทรงใช้องค์พระเยซูคริสต์เจ้ามา กระทำภารกิจในโลกนี้ที่บนกางเขนเป็นขึ้นมาจากความตาย และโดยถ้อยคำแห่งความสัตย์จริงที่พระองค์ทรงตรัสไว้ จะเกิดขึ้นและเป็นจริงเสมอ เพื่อให้ผู้อ่าน ทั้งหลาย ได้วางใจในพระองค์ ได้ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกท่านครับสิ่งที่ พระเยซูทรงตรัสไว้ก่อนหน้านี้ได้สำเร็จลงทุกอย่าง และโดยเฉพาะยอห์นได้นำเสนอให้เราได้เห็นว่า เมื่อจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการปฏิเสธของสาวกของพระองค์เปโตรที่ปฏิเสธพระเยซูสามครั้ง หรือคำพูดของคายาฟาสที่บอกว่า ควรแนะนำกับคนยิวพวกยิวว่าควรจะมีใครสักคนหนึ่งที่ได้ตายแทนเพื่อพลเมืองทั้งหมด และสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น คำคำหนึ่ง ที่เป็นคำกริยาใน จดหมายยอห์นเนี่ยนะครับในพระธรรมยอห์นเนี่ยที่ได้กล่าวไว้หลายครั้งที่มี เนื้อความมีความหมายว่า ไว้วางใจใน ไว้วางใจใน เป็นคำกริยาที่ถูกใช้บ่อยในหนังสือยอห์น ดังนั้นคำกริยานี้นะครับผู้เขียนได้ใช้บ่อยมากในการเขียนพระธรรมยอห์นขึ้น ก็เพื่อว่า ผู้ที่อ่าน ในจดหมายยอห์นนี้ หรือคนที่อ่านพระวจนะจากพระธรรมยอห์นนี้ จะไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ และเพื่อเราทั้งหลายจะเห็นว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก่อนหน้านั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นไปตามพระดำรัสของพระองค์จะเป็นไปตามพระวจนะของพระองค์ ดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา เมื่อเราได้เห็นว่าเมื่อพระองค์ทรงพูดสิ่งใด สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นสิ่งนั้นก็เป็นจริง สิ่งเดียวที่ยังไม่เกิดขึ้นก็คือการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเราเชื่อมั่นด้วยพระวจนะของพระเจ้าและด้วยความสัตย์จริงจากคำตรัสของพระเยซูและคำสัญญาของพระองค์ จะทรงกลับมารับเราทั้งหลาย เมื่อเราทั้งหลายวางใจในพระองค์เชื่อในพระองค์ ดังนั้นขอให้เราทั้งหลายได้วางใจ ในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ เพื่อใจของเราจะไว้วางใจ ในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตามหรือคำสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสัญญากับเราไว้ จะเป็นจริง แน่นอน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ให้ทุกสิ่ง สำเร็จตามพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรครับ